สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกายใจ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับแง่มุมทางความคิดที่หลากหลายจากประสบการณ์ชีวิตของผู้คนนะคะสำหรับในอาทิตย์นี้ค่ะ เราได้รับเกียรติจากช่างผมชื่อดังของเมืองไทยนะคะ นั่นคือพี่ป๊อกเชลซีค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้แขกรับเชิญของเรานั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ก็คือพี่ป๊อกเชลซีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ป๊อกคะ มีนิยามของนามสกุลของพี่ป๊อกด้วยก็คือเชลซีซึ่งไม่ได้หมายถึงชื่อเมืองอย่างเดียว มันหมายถึงอย่างอื่นอะไรอะคะ
จริงๆ ความหมายจำพจนานุกรมอังกฤษหรือคนซึ่งอยู่ในขั้นยัปปี้แล้วนะฮะในอังกฤษ ความหมายของเชลซีนี่ก็คือartist นะฮะ sport car และแหล่งกำเนิด ดารานักร้องนักแสดงทั้งหลายในดินแดนนี้ อันนี้ก็ได้แก่ดีไซเนอร์ด้วย คือย่าน Kings Road ค่ะ ความหมายของพี่นี่ก็คือความหมายคือ Luxury นั่นเอง Luxury แล้วก็ Artist ก็คือชื่อของเชลซีไม่ใช่ชื่อเมืองหรือชื่อทีมฟุตบอล
ค่ะ
ฮะ
โดยส่วนใหญ่คนโดยทั่วไปจะมองว่าเอ๊ะแล้วความเป็นมายังไงล่ะถึงได้ชื่อเชลซีขึ้นมา
พี่เคยอยู่ย่านเชลซีมาก่อนนะฮะ แล้วก็ทำงานในแถวฟูลแลมมาก่อน แล้วบ้านก็อยู่แถวฟูลแลม ฟูลแลมก็คืออยู่ย่านของBorough of Chelsea นะฮะ แล้วชอบสถานที่มานี้มาก เพราะว่าอย่างKings Road เนี่ย มันก็คือประมาณสยามเซ็นเตอร์เราในปัจจุบันเนี่ยนะฮะ แต่ว่าเขาจะมีก่อกำเนิดพวกพังทั้งหลาย นักดนตรีอย่างบอยจอนนี่ก็เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันนะฮะ เรียนหนังสือมาด้วยกัน แล้วก็ หลากหลายคนที่เป็นศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์แมคควีนหรือใครก็แล้วแต่กำเนิดที่เชลซีทั้งหมด
อื
คือความหมาย
ม
คือดินแดนของ artist ค่ะ
อืมค่ะย้อนไปสักนิดนึงค่ะก่อนหน้านี้ตอนที่เรียนที่อังกฤษนะคะก็คือตัวพี่ป๊อกเองไม่ได้ตั้งใจที่จะเรียนทางด้านของสายอาชีพก็คือการตัดผมหรือสไตลิสต์ตรงนี้แต่คือไปเรียนทางด้านดีไซเนอร์มา
ฮะ ฮะ จริงๆแล้วเนี่ยพี่ไปอังกฤษเนี่ยตอนนั้นอายุน้อยมากอายุประมาณ 13-14 เองนะฮะ ในอดีตเนี่ยการไปอังกฤษเนี่ยค่อนข้างจะยากลำบากเพราะว่าเราต้องต่อ แวะต่อเรือบินที่ อินเดียนะฮะใช้เวลาประมาณ 15 ชั่วโมงที่ไปอังกฤษแล้วก็เงินทองเนี่ยไม่มีการ์ด credit card ที่จะรูดใช่ไหมฮะแล้วก็เราก็ต้องผ่านกพ ทีนี้ตอนไปเนี่ยพี่ก็พ่อแม่พี่อยากให้ไปเรียนธุรกิจแต่ว่า ด้วยว่าพอไปเรียนภาษาอังกฤษแล้วทำ O level แล้วเนี่ยพี่ดันได้ทุนจากออกซฟอร์ดนะฮะ
อ
ตื
ม
อนที่พี่ทำเรื่องเกี่ยวกับเชคสเปียร์ไม่ได้เป็นคนเขียนโรเมโอจูเลียตเองคือคนรับของเขาก็คือเชคสเปียร์เป็นเกย์ ฮะ
อ๋อ
พี่เขียนบทความนี้ขึ้นมาแล้วก็ได้ทุนที่ออกฟอร์ด พี่ก็ไม่ได้เรียนเพราะว่า แพง ถึงเราได้ทุนเราก็ต้องเสียเงินค่าใช้จ่ายเยอะแล้วก็ต้องอยู่ที่นั่นเยอะแล้วก็ช่วงนั้นเราต้องทำงานด้วยเพราะว่าเงินจากบ้านจะส่งมา6เดือนกว่าจะถึง 7-8 เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันยากลำบาก แล้วก็เลยไม่เอาดีกว่า ก็เลยไปเลือกเรียนที่ Reading ก็เลยจบสาขาเดียวกันฮะคือ Meteorology and Philosophy จาก Reading และหลังจากนั้นก็เข้าลอนดอนก็มาเรียนดีไซเนอร์ เพราะว่าช่วงนั้นว่างๆแล้วก็เพื่อนหลายคนในประเทศไทยเนี่ยเป็นดีไซเนอร์กันหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็น คุณตัวกีรติชนสิทธิ์พี่เจี๊ยบพิจิตรารุ่นพี่นะฮะแล้วก็พี่ป้อมธีรพันธ์เนี่ยเราก็อยากจะเป็นดีไซเนอร์
อืมเหมือนเป็นสาขายอดฮิตณตอนนั้น
เพราะว่า ใช่คือความแรงบันดาลใจเราเห็นพี่ไข่ตั้งแต่อดีตเนี่ยเราปลื้มมากเราอยากเป็นดีไซเนอร์ทุกคนอยากเป็นดีไซเนอร์ นะฮะในยุคเราคือ artist เนี่ยอยากจะต้องเป็นดีไซเนอร์ ก็เลยไปเรียนดีไซเนอร์ก็จบที่ London College of Fashion นะฮะจบแค่ certificate คือ2ปีเท่านั้นเอง
ซึ่งณตอนนั้นอย่างที่พี่ป๊อกบอกก็คือว่ามันไม่ใช่อาชีพที่พี่ป๊อกอยากจะทำเลยแต่ตัวเองทำทางด้านดีไซเนอร์มามันไม่ใช่ทำไมถึงไม่ทำดีไซเนอร์ล่ะคะแล้วหันมาทำทางด้านทำผมแทน
ฮะ ตอนเป็นดีไซเนอร์เนี่ยเขาให้ไปทำโรงงานแล้วก็ จบมานะฮะเขาไปทำโรงงาน Pattern Cutter นะฮะอยู่กับ Jasper Conran ทีนี้มันเหนื่อยอะไม่ไหว <coughs> ไม่ไหวตัด pattern ตีเป็นพันๆน่ะแล้วเราก็ไม่ได้ทำงานด้วย
อืม
เราก็ ต้อง compose จากดีไซน์ของเขาเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปยุ่งอะไรตรงนั้นทีนี้การเป็นดีไซเนอร์ในยุโรปเนี่ยหรือในอังกฤษเนี่ยต้องมี
ค่ะ อ๋อ
asset เยอะก็คือมีคนลงทุนให้
ค่ะ
หรือมีเงินเยอะพอสมควรอย่างเบนนี่อองเนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับพี่เนี่ยดังมากทุกวันนี้ก็ยังดังในอังกฤษ เขารวยมากเป็นคนสิงคโปร์เขาสามารถ back up ตัวเขาเองได้เพราะทำแฟชั่นโชว์ทีหนึ่งเนี่ยต้องใช้เงินในอดีตเนี่ยเกือบ 3-4 ล้าน
โอ้โห
หาแล้ว press อีกฮะต้องจ่ายเงิน press อะไรต่ออะไรเนี่ยเพิ่งเลี้ยง press เนี่ยอย่างน้อยๆต้องมีพันล้านที่จะตัวเองจะดังได้ ก็เลยคิดว่า
ไม่ธรรมดาเลย
ไม่ง่ายไม่ง่ายที่อยู่ตรงนั้น
แล้วตัวพี่ป๊อกเองที่อยู่ที่นู่นก็คือไม่ได้ขอค่าใช้จ่ายของทางบ้านด้วยก็คือเหมือนเลี้ยงตัวเอง
ไม่เคยค่ะไม่เคยหาเงินเอง พี่ทำงานทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียวในชีวิตจะไม่ทำคือล้างจาน
ทำไมคะ
ง่ายไป
ชอบอะไรยาก
ไม่ใช่ชอบอะไรที่มันต้องใช้สมองนิดนึง
ๆอ๋อ
พี่ไม่ทำล้างจานมันง่ายเกินไป
แล้วหลังจากที่อยู่ที่นู่นเป็นระยะเวลาทั้งหมดกี่ปีนะคะ14หรือ15ปี
15 ปี almost เกือบ15 ปีไปไปมาๆนะฮะ ทำงานปารีสลอนดอนมิลานด้วยหลังจากจบจากวิเดอร์สซูนก็มีคนมาขอดูตัวแล้วก็เอาพี่ไปเป็น ลูกมือเราจะเรียกว่า first year operator คือการเป็นช่างทำผมในลอนดอนหรือในยุโรปเนี่ยไม่มีทางมาเปิดร้านเองหรือตัดผมได้เลยนอกจากเป็น operator อย่างน้อยๆ4 ปีเป็น junior อีก2 ปีแล้วขึ้นเป็นช่างตัดคือปีที่5ปีที่6แล้วถึงจะขึ้นตัดได้
คือเขาจะมี step up ของเขา
ใช่ค่ะเขาไม่เอาเพราะตัดมาเดี๋ยวเจ๊งเขามีกฎหมายเพราะถ้าพวกนี้คือคนผู้บริโภคเขาสามารถฟ้องเราได้
อืม
ถ้าเผื่อทำอะไรผิดใช่ไหมฮะ พี่ไปอยู่ร้าน Head Hunter ซึ่งเป็นร้านพระเกศาของเจ้าฟ้าหญิง ไดอาน่าฟ้าหญิงเจ้าหญิงไดอาน่าซึ่งในอดีตท่านดำรงพระยศเป็น เลดี้ไดอาน่าสเปนเซอร์
ค่ะ
ซึ่งพี่เป็นคนส่งเครื่องมือเป็นคนแรกในย่านเซาท์เคนซิงตันให้กับสตีเฟนสตีเฟนคือร้านเฮดฮันเตอร์
อืม
และพี่อยู่ที่ร้านเฮดฮันเตอร์เกือบ1 ปี ช่วงนั้นคือยังไม่รู้จักท่านเลย ยังไม่รู้จักพระองค์ท่านเลย ท่านก็มาง่ายๆ น่ารัก ส่วนภายหลังมีข่าวขึ้นมาว่าเป็น Lady Diana Spencer
อืม
ก็เริ่มดังขึ้นมา แต่ท่านก็มาง่ายๆโดยรถออสตินเล็กๆ แล้วก็แต่งตัวเรียบๆง่ายๆ กินชา ไม่ใส่น้ำตาล แล้วก็วนไปทาง ซ้าย
อืมถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากในชีวิตนะคะซึ่งที่ผ่านมาตอนที่อยู่ที่อังกฤษถามนิดนึงว่าอุปนิสัยใจคอการดำเนินชีวิตของพี่เป็นคนยังไงคะ
ฮะ พี่เป็นคนชอบอยู่คนเดียวนะพี่
มีโลกส่วนตัว
ไม่ ไม่ใช่ พี่ก็มีเพื่อนเยอะแต่ชอบไม่ชอบอยู่ร่วมกับใคร ไม่ชอบนอนห้องเดียวกับใคร หรือมี roommate ไม่เอา เพราะว่าเป็นคนที่ชอบทำอะไรเร็ว แล้วก็นึกอยากจะทำอะไรเราก็ทำ ฉะนั้นเราก็จะมีชีวิตของเราเอง เพราะว่าเราพึ่งตัวเองมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมฮะเพราะว่ามาเมืองนอกก็ต้องช่วยเหลือตัวเองไปกับเพื่อนสองคน
อืม
คนหนึ่งตายไปละ นั่นอะรุ่นนั้นก็คือเราก็อยู่บ้านไม่ไกลกันเท่าไหร่ แต่เราจะไม่พยายามคบกัน เพราะว่าพอคบกันมันไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ
อ๋อเป็นการฝึกภาษาไปในตัวด้วย
ฮะ ฮะพี่ก็จะมี roommate ก็ไม่ใช่ roommate อะคืออยู่อพาร์ตเมนต์ด้วยกันแต่คนละห้องเนี่ยเช่าด้วยกันเป็นมาเลเซียน
อืม
ช่วงนั้นพี่ก็จะมีเพื่อนนะฮะเป็นคนมาเลเซีย แล้วก็เป็นคนเอเชียก็หลายคนเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่พี่จะมีเจ้านายเป็นแขก ในช่วงกลางวันเนี่ยเราก็จะหางานทำไปเรื่อยๆ คือไม่เกิน 5-6 ชั่วโมงเขาอนุญาตให้นักเรียนทำนะฮะในอดีตคือ not more than 6 hours เนี่ยเราก็จะมีพี่ก็จะไป เป็น secretary เป็นเลขาในอดีตมันจะมีอาชีพ secretary อยู่
อืม
ปัจจุบันมันไม่มีแล้วก็ทำ filing ทำพิมพ์ดีดอะไรเงี้ยเจ้านายพี่เป็นฮินดู เขาก็จะรักพี่มากเขาก็พาเนี่ยคือรากฐานที่เราได้เข้าไป
สู่ศาสตร์
ศาสนาฮินดู
อ๋อ
พุทธศาสนาเนี่ยเราต้องพึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นยึดหลักเรื่อยมาตลอดชีวิตของพี่เองเนี่ยคือตนต้องเป็นที่พึ่งของตน เอา หลักปรัชญาของท่านง่ายๆ อย่างมงคล 38 ประการเนี่ยคือการคบบัณฑิตเป็นเพื่อน
ค่ะ
คือสำคัญที่สุดค่ะ
พอพูดถึงฮินดูเนี่ยนะคะคือตัวพี่ป๊อกเองก็คือซึมซับมาตั้งแต่ตอนที่เจ้านายเป็นคนฮินดูอยู่แล้ว
ฮะ
แล้วก็สนใจทางด้านของศาสตร์ฮินดูตั้งแต่นั้นเลยเหรอคะ
ศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ย ด้วยความจริงแล้วเนี่ยขออธิบายอย่างหนึ่งว่าคนไทยเราเป็นพุทธศาสนามหายานนะฮะคือการไหว้เทพและก็ไหว้ พระพุทธศาสนาพระพุทธแล้วก็เทพร่วมกัน มานานแล้วแล้วพี่เป็นคนสุพรรณทีนี้เนี่ยคนสุพรรณบุรีเนี่ยมันก็ มีพื้นฐานของพุทธศาสนาที่เราเรียกว่า สวัสดิมูรติ
ค่ะ
นะฮะก็จะมีเทพเทิบอยู่ด้วยในอดีตเพราะดินแดนนั้นมันเป็นทวาราวดีเหนือใช่ไหมฮะแม้กระทั่งพระภิกษุก็จะมีเป็นสายพุทธศาสนาสวัสดิมูรตินั่นเอง
อ่า ค่ะ
ซึ่งมันก็อยู่ในสายเลือดของเราแล้วก็ตระกูลของพี่พ่อก็เป็นจีนฉะนั้น ก็ไหว้เจ้าเข้าไปอีกใช่ไหมทางฝ่าย
อืม
คุณตาคุณยายก็น่าจะเป็นสาย แขกหรือเปล่าไม่รู้เพราะนามสกุลใช่ไหมฮะสิงหบุตรนี่น่าจะเป็นแขกด้วยซ้ำแล้วก็น่าจะเป็นสายพราหมณ์สายอะไรด้วยซ้ำเพราะพวกนี้เข้ามาปนในดินแดนเราเยอะมาก
ค่ะ
ฉะนั้น เราก็มีการไหว้และเซ่นสรวงมานานโดยปริยายแล้ว เราสามารถพูดได้เลยว่าเราคือพุทธศาสนามหายานแล้วก็ไหว้เทพมาก่อนล่วงหน้าเพียงแต่ว่าจริงๆจังๆแล้วเนี่ยไปเริ่มเอามากที่สุดที่ลอนดอน เพราะว่าชีวิตวัยเด็กเนี่ยไปโตที่นู่น
อ๋อก็คือ
แต่ที่นี่ก็ไหว้เทพมาก่อนเพราะว่าที่บ้านไหว้กันมานานแล้วเพราะเราอยู่ปนกันมานานแล้วนะฮะ
ค่ะใช่ใช่
ตั้งแต่ศตวรรษที่ 9 มาแล้วจนถึงจะจบจนนั้นมาจากอินเดียมาศรีลังกาเราก็จะเห็นพุทธศาสนา ใน วิหารต่างๆในศรีลังกาจะมีเทพด้วยมีเทวาลัยด้วยข้างกัน คือเมื่อไหว้พระพุทธเจ้าแล้ว
อืม ค่ะ
ก็ไปไหว้เทพ
ก็คือสามารถดำเนินทั้งสองอย่างไปควบคู่กันได้
ใช่ค่ะเพราะพระมหากษัตริย์ของลังกาเนี่ยในยุคนั้นศตวรรษที่16 17 18อะไรเนี่ยเขาเป็นฮินดูมาก่อน แล้วมานับถือพระพุทธศาสนามาศรัทธาในพุทธศาสนา
อืม
ก็เลยกลายมารวมกันโดยปริยาย แล้วก็ความนิยมเนี่ยอาจจะแพร่หลายมาสู่เอเชียมาสู่ดินแดนเราด้วย นะฮะเพราะเรานี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของอินเดียในอดีตมาก่อนเหมือนกันใช่ไหมฮะคือมันรากฐาน
ค่ะ
ที่เผยแพร่ศาสนามาก่อน
ในช่วงที่กลับมาประเทศไทยแล้วค่ะพี่ป๊อกก็คือพี่ป๊อกเนี่ยมีการไหว้เทพเจ้าฮินดูอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วพอกลับมาสิ่งหนึ่งที่ทำให้พี่ป๊อกกลับมาประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในประเทศไทยส่วนหนึ่งพี่ป๊อกคิดว่ามาจากการไหว้เทพเจ้าฮินดูด้วยหรือเปล่า
จริงๆพี่ขอบอกตรงว่าการเป็น พุทธศาสนาเนี่ยเราต้องพึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นยึดหลักเรื่อยมาตลอดชีวิตของพี่เองเนี่ยคือตนต้องเป็นที่พึ่งของตน ฉะนั้นพี่ไม่เคยเอาใครมาเป็นที่พึ่งไม่เคยเอาพระภิกษุมาเป็นที่พึ่งนะฮะนอกจากพระเกจิต่างๆซึ่งเราจะกราบไหว้บูชาหรือพระพุทธรูปที่สำคัญที่สุดนะฮะแล้วก็พระศาสนาและยึดมั่นคำสอนของพระพุทธเจ้าเอา หลักปรัชญาของท่านง่ายๆอย่างมงคล38ประการเนี่ยซึ่งพี่ใช้อยู่ในปัจจุบันเลยซึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยเด็กหรือคนส่วนใหญ่เนี่ยลืมเลือนตรงนี้ไปแล้วคือการคบบัณฑิตเป็นเพื่อน
อืม ค่ะ
คือสำคัญที่สุดค่ะ คือชีวิตเราจะดีได้คือคบคนดี นะฮะและจริงๆสิ่งนี้ก็จะนำพาให้เราประสบความสำเร็จเพราะเพื่อนพี่ในอดีตทุกคนเนี่ยคือคนชักนำพี่เข้าสู่วงการ
อ๋อเป็นกัลยาณมิตร
ก็ โรงเรียนด้วยนะฮะมีส่วนเพราะโรงเรียนที่เราเรียนอยู่เนี่ย พี่จบจากอัสสัมแล้วมาเซนต์จอห์น พวกนี้ก็คือต่อเนื่องกันเพื่อนกระจายมากรุงเทพคริสเตียนบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพี่ม้ามาจากกรุงเทพคริสเตียนคุณตัวมาจากตรงนี้ฮะคุณอุยเวียลินก็มาจากตรงนี้หมดกันคือหลายคนเนี่ยซึ่ง connect กัน
อื
พอเรารู้จักเพื่อนเนี่ย
ม
ก็จะทำให้การงานเราดีขึ้นแล้วก็มีชีวิตในสังคมดีขึ้นฉะนั้นการเลี้ยงลูกในปัจจุบันเนี่ย การคบเพื่อนมีความสำคัญมากที่สุดฮะ
อันนี้เห็นด้วยค่ะ
และการศึกษา ซึ่งการศึกษาในยุคปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะทันสมัยมากเกินไปโดยลืมไปว่าเราเป็นคนพุทธ ฉะนั้น ความ respect ของคนไทยในยุคปัจจุบันเนี่ยพี่ขอพูดนะฮะว่ามันไม่ค่อยมี
อืมค่ะ
มันเริ่มเสื่อมลงนะฮะเราจะเห็นว่า คนซึ่งในเอเชียนี่ซึ่งยังน่ารักอยู่เนี่ยเห็นยังมีญี่ปุ่นอยู่ ซึ่งไปไหนเขายังโค้งกันแต่ยุคปัจจุบันเนี่ยถ้าคุณเดินอยู่ตาม ศูนย์การค้าหรือ รถไฟฟ้าเนี่ยเขาเดินเหยียบตีนเขาจะไม่ขอโทษเราเลย
เอออันนี้จริงนะเริ่มเห็นนะในสังคมไทย
ใช่ไหมฮะ คือตรงนี้เนี่ยคือสำคัญมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเราไม่มีโรงเรียนพระพุทธศาสนาแล้วในโรงเรียนทุกโรงเรียน อย่างพี่เพิ่งกลับมาจากศรีลังกาเนี่ยพี่ไปเขียนเรื่องศรีลังกาเนี่ยพี่ชอบประเทศเขามากเขายังอยู่กับอดีต
อืม
เขามีโรงเรียนพุทธศาสนาฉะนั้นทุกคนต้องจบจากโรงเรียนพุทธศาสนาเด็กตัวเล็กๆเนี่ยประมาณ3ขวบเนี่ยสวดพหุกาได้แล้วสวดพระไตรปิฎกโดยไม่ต้องดูหนังสือ
อืม
ซึ่งเด็กบ้านเรามีไหม นอกจากบางครอบครัวดีๆฮะ
มีเป็นบางโรงเรียนนะใช่
นอกจากบางครอบครัวดีแต่นี่ของเขาชี้ได้ทุกคน
อ๋อ
เป็นหมดฮะ
เป็นพื้นฐานในชีวิตของเขาเลย
ใช่ฮะแล้วก็ที่พี่ศรัทธาและน่ารักมากก็คือพี่ไปไหว้พระ คือไปถ่ายรูปนะฮะมีพระพุทธรูปที่ airport สวยมากก็ยืนหันหลังถ่าย ก็คนศรีลังกาเขาก็จะมาพูดแต่เขาน่ารักนะเขาจะมาพูดกับเราดีๆว่า เนี่ยถ่ายรูปอย่างนี้ ก็ดีนะแต่ว่าฉันว่าคุณถ่ายอีกแบบนึงเถอะบอกทำไมอ่ะที่เนี่ยคนศรีลังกาเขาไม่ทำกัน
อ๋อ
ทำไมเหรอ Don't turn your back to Buddha อย่าหันหลังให้พระพุทธเจ้า
ค่ะ
ฉะนั้นเวลาถ่ายรูปเราก็ต้องเอียงข้างๆยกมือไหว้ถูกต้องค่ะอันนี้คือสิ่งที่ปลูกฝังในคนของเขาเกือบจะทุกคน
เพื่อเป็นการเหมือนสักการะ อืม
แม้กระทั่งการแต่งตัวไปวัดเนี่ยเพราะผู้หญิงเนี่ยไม่ใส่กระโปรงถึงติดตีนเนี่ยจะเข้าไม่ได้ หรือเข้าไปเขาก็จะมองจนเราต้องเดินหนี
อ๋อ ก็จะไม่มีใครมาต้องมามั่งบอกอะไร
คือเดี๋ยวนี้พี่เห็นคนเข้าวัดเนี่ยลืมเลือนนะฮะผู้หญิงบางคนเนี่ยนุ่งกางเกงแล้วก็กระโปรงสั้นกางเกงเราเห็นบางทีนั่งลงไปถวายสังฆทานเนี่ยเห็นกางเกงในโผล่เลยอย่างเงี้ย
กระโปรงสั้น อืม
ซึ่งมันน่าเกลียดนะมัน่ไม่ใช่ตามพุทธกาลก็ไม่มีเราเป็นคนพุทธนะฮะเราควรจะคีปตรงนี้ไว้ให้สวยงาม
ใช เป็นกาลเทศะที่จะต้องรู้เอาไว้เป็นพื้นฐานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ความสุขของพี่คือการได้เรียนรู้และก็เรียนรู้จากกัลยาณมิตรและคนซึ่งเป็นบัณฑิตทั้งหลาย การเรียนรู้นี้จะถ่ายทอดให้กับคนอื่นได้ปริญญาสำหรับพี่หรือการเป็นด็อกเตอร์ไม่ได้มีความสำคัญเลยการที่เรามีปริญญาด็อกเตอร์ไปแขวนไว้ฝาบ้านแล้วเรายังปลูกฝังสิ่งที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับศาสนาหรือความเชื่อให้กับคนหรือความงมงายอันนี้ไม่ควรจะได้เป็นด็อกเตอร์ด้วยซ้ำ
โดยส่วนใหญ่แล้วคนมักจะมองว่าศาสตร์ทางด้านฮินดูเทพเจ้าฮินดูคือเทพเจ้าแห่งความสำเร็จโดยเฉพาะองค์พระพิฆเนศพี่ป๊อปคิดว่ายังไงคะ
สำหรับพี่นะฮะ คิดว่าตอนเด็กๆเนี่ยพี่มีอะไรอย่างหนึ่งแปลกๆเมื่อ3 4 5 ขวบมาแล้วเนี่ยเวลานั่งรถไปโรงเรียนนะนั่งรถเมล์ไปโรงเรียนเนี่ยเราก็จะค่อยมองพระอาทิตย์อยู่ตลอดว่าเอ๊ะทำไมพระอาทิตย์ follow เรา ตามเราอยู่ตลอดเวลา ฉันจะไปตรงไหนก็ตามไปอยู่ตรงนั้นแล้วทำไมพระอาทิตย์นี่ต้องขึ้นตอนเช้า แล้วทำไมถึงต้องเป็นอย่างนี้ เราก็เลยนึกถึงการเซ่นสรวงบูชาขึ้นมาเมื่อตอนที่เป็นฮินดูก็จะกล่าวถึงว่าการบูชาสุริยะ นะฮะและพระสุริยเทพในสัญลักษณ์คือยิ่งใหญ่พระพิฆเนศคือดวงอาทิตย์ค่ะ ฉะนั้นสัญลักษณ์ของท่านก็คือจะต้องมีพุงกลมๆ
อืมตัวอ้วนพี
ก็คือความสำเร็จ ใช่ฉะนั้นการไหว้ พระอาทิตย์เนี่ยคือการเริ่มต้นวันใหม่ คือการสวดมนต์
อืม
และเมื่อเรานึกถึงพระพิฆเนศปั๊บเนี่ยอย่างพี่อยู่ดีๆพี่ก็ได้ทุนออกฟอร์ด
อ๋อ
ซึ่งพี่จะได้อะไรมาในชีวิตแปลก
เกินความคาดหมายที่เราคิดไว้
ๆใช่ฮะได้อะไรแปลกๆเป็นต้นว่างานก็ได้ทำงานดีได้เจอPrincess Diana ในอดีตที่เป็น
อืม
Lady Diana แล้วก็ได้เจอซิลเวียซิมซึ่งคนระดับ ช่างผมใหม่ๆไม่สามารถที่จะขึ้นไปทำดาราพี่ครั้งแรกที่ขึ้นจับเลยเนี่ยหลังจากเป็นช่างทำผมแล้วจาก5ปีแล้วเนี่ยเขาให้จับซิลเวียซิมซึ่งซิลเวียซิมเนี่ยคือดาราละครหรือดาราอังกฤษที่ดังที่สุด ในยุคนั้น
อืม
ก็เปรียบประมาณสักจูเลียโรเบิร์ต
อืมค่ะ
พี่จะเป็นคนเซ็ตผมให้เขาตลอดเมื่อเล่นโชว์ใน West End
อ๋อ
และหลังจากนั้นก็จะมีดาราอังกฤษหลายคนซึ่งพี่ได้ทำมันเป็นอะไรบางอย่างซึ่งพี่เชื่อเรื่องดวง เพราะว่าตอนที่พี่อยู่กับเจ้านายพี่เนี่ยซึ่งเป็นคนฮินดูเป็นคนทมิฬนะฮะเขาก็จะมีหมอดูของเขาอยู่ตลอดหมอดูเขาจะเป็นฤาษีเขาจะดูลายมือให้พี่ตลอดเขาจะว่าพี่มีดาวอาทิตย์ อยู่และเป็นกระโจมอยู่ที่บนมือ
อืม
ฉะนั้น ในชีวิตพี่จะจับแต่คนที่มีชื่อเสียง
อืม
และจะไม่มีทางตกต่ำ
โอ้โหเยี่ยมมาก มันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยน่าเชื่อนะ
แกบอกอย่างนี้แกบอกงี้แล้วก็ชีวิตพี่บั้นปลายก็จะเป็นพฤหัสเพราะว่าดาวพฤหัสอยู่ตรงนั้นพี่จะทำด้านปรัชญา หรือจะต้องสอนหรือจะต้องทำอะไรเกี่ยวกับศาสนาไปจนตลอดชีวิต
แล้วก็เป็นจริงอย่างที่ว่า
ก็ต้องมาเขียนหนังสือถวายเทพแล้วก็ถวายผู้ศาสนา เพราะมันความสุขอย่างหนึ่ง
อันนี้คือ อ๋อคือความสุขของพี่ก็เลยอยากจะเขียนถ่ายทอดให้กับคนทั่วๆไปได้รู้ศาสตร์ทางด้านนี้
ความสุขของพี่คือการได้เรียนรู้และก็เรียนรู้จากกัลยาณมิตรและคนซึ่งเป็นบัณฑิตทั้งหลาย การเรียนรู้นี้จะถ่ายทอดให้กับคนอื่นได้ ในทางที่ถูกต้องนะฮะ ปริญญาสำหรับพี่หรือการเป็นด็อกเตอร์ไม่ได้มีความสำคัญเลยการที่เรามีปริญญาด็อกเตอร์ไปแขวนไว้ฝาบ้านแล้วเรายังพูดกับสื่อมวลชนผิดๆหรือให้ความรู้ผิดๆหรือปลูกฝังสิ่งที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับศาสนาหรือความเชื่อให้กับคนโดยความงมงายอันนี้ไม่ควรจะได้เป็นด็อกเตอร์ด้วยซ้ำ
อืม
ฉะนั้นการเป็นคนธรรมดาก็สอนธรรมะได้ไม่จำเป็นต้องเป็นพระภิกษุ เพราะจริงๆแล้วการไปหาภิกษุเนี่ย ก็ดีในลักษณะปฏิบัติธรรมไปถวายของเพื่อสืบสานพระศาสนาและก็ไปสวดมนต์ ไปเจริญสมาธิแต่ไม่ใช่ไปกวนเขา
อืม
เพราะตามหลักพุทธศาสนาไม่อยากกวนภิกษุ
อืม
มันไม่ใช่เรื่อง
ค่ะ
ฉะนั้นการเรียนพุทธศาสนาเรียนได้ตัวเองเรียนได้ด้วยจากฆราวาส และการเป็นฆราวาสก็มีศีลได้เท่ากับภิกษุ
ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติ
คือศีลแปด ถูกต้องค่ะ ทุกปัจจุบันนี้พี่ก็เหมือนกับพี่บวช ถ้าบางวันพี่กำหนดว่าพี่จะถือศีลแปด อย่างเหมือนคุณตาคุณยายพี่เขาก็ถือศีลแปดในอดีตซึ่งปัจจุบันนี้อาจจะไม่ค่อยเยอะมากนะฮะในอดีตเนี่ยคนไทยเป็นทั้งประเทศ
ใช่
เป็นแบบนี้คือนอนกระดานถือศีลแปด
อ่า
ได้กุศลเท่าพระ
ค่ะ
ได้กุศลมากกว่าเอาเงินไปถวายและสร้างเจดีย์ใหญ่ๆด้วยซ้ำ
อืมเห็นด้วย
ฮะ
เพราะมันอยู่ที่การปฏิบัติจริงๆนะคะ
พระพุทธเจ้าสอนเรื่องสมาธินะเราควรจะเข้าใจว่าท่านสอนเรื่อง meditation และการหลุดพ้นฉะนั้นการไปขอท่านขอเงิน100 ล้านน่ะคงเป็นไปไม่ได้ คือสอนเรื่องความสุขอย่างเดียวเรารู้ว่าความเสื่อมคืออะไรและความเสื่อมเนี่ยมันก็จะเป็นทั่วทุกตัวคน อย่างพี่เองเนี่ยพี่ทำงานทางด้านสวยงามเนี่ยมันก็เป็นกิเลสตัณหาอย่างหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้แต่ในขณะเดียวกันเมื่อเรามองกิเลสตัณหาแล้วเราก็มองความเสื่อม ฉะนั้นเราอย่างในอดีตเราจะเห็นดารานักร้องนักแสดงหลายๆคนหนึ่งซึ่งโด่งดังแล้ววันนั้นก็มีวันเสื่อม เราเห็นมาก่อนในอดีตเขารุ่งเรืองเหลือเกินมีรองเท้าเป็นร้อยๆพันๆคู่ มีเงิน ถ่ายหนังเรื่องหนึ่งประมาณ100 ล้าน10 ล้านพันล้านแต่ปัจจุบันล่ะเขาไปอยู่ตรงไหนแล้ว
อืมใช่
นั่นแหละคือความเสื่อมทำไมมนุษย์เราไม่คิดถึงตรงนี้ ว่าทุกคนเหมือนกันฉะนั้นจะรวยจะจนจะอะไรก็แล้วจะหาเงินหรือทำอะไรไปมากแค่ไหนมันต้องรู้จักคำว่าพอ เมื่อมีความพอดีมันก็มีความสุขซึ่งเป็นหลักการง่ายๆที่พระเจ้าอยู่หัวท่านก็ให้กับคนอยู่แล้วคือเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองอะค่ะ
ใช่
คือความถูกต้องแต่คนอาจจะตีความผิด ง่ายๆก็คือว่ามีเท่านี้ใช้เท่านี้พอแล้วหรือมีเลี้ยงตัวไปจนตายแล้วก็เก็บไว้ทำบุญหรือทิ้งทรัพย์สมบัติให้เป็นสาธารณกุศลนั่นก็สมบูรณ์แล้ว
อืม ตัวพี่เองตอนนี้เขียนหนังสือนั่นคือความรักอย่างหนึ่งใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดให้ย้อนไปก่อนหน้านี้การเขียนหนังสือก็คือหญิงทราบว่าพี่ไปอินเดียเพื่อไปศึกษามาทางด้านนี้โดยเฉพาะด้วย
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือเป็นเหมือนกับไป research ข้อมูลเพื่อจะมาเขียนหนังสือเล่มใหม่
พี่เขียนหนังสือออกมาเรื่อยๆปัจจุบันพี่เขียนอยู่ในขวัญเรือนนะฮะนิยสารขวัญเรือนเป็นปีที่10แล้วเขียนมา10ปีแล้วจะเขียนหลากหลายเรื่องแม้กระทั่งท่องเที่ยวความงาม beauty แล้วก็ศาสตร์ต่างๆซึ่งเกี่ยวกับความงามซึ่งศาสตร์เกี่ยวกับความงามมาจากสายของเทพเทวะทั้งสิ้นตอนนี้พี่กำลังเริ่มเขียนเรื่องอายุรเวทค่ะอายุรเวทให้คนไทยได้เข้าใจว่าคืออะไรแล้วก็ศาสตร์ เกี่ยวกับมันตราต่างๆนะฮะเกี่ยวกับการไหว้เทพต่างๆในฮินดูซึ่งพี่ประทับใจมากที่สุดก็คืออินเดียใต้
อืม
ซึ่งสิ่งที่ประทับใจของพี่ในอินเดียก็คือ พี่ชอบเขาตรงที่ว่าเขาประเทศเขายังมีอดีตอยู่ เขายังมีวรรณะซึ่งยังเยอะอยู่ ซึ่งในบ้านเราในปัจจุบันเนี่ยมันห่างกันมันมีจนแล้วก็สูงไปเลยไม่มีระหว่างกลางแล้ว
อืมซึ่งจะต่างจากที่อินเดีย
แต่อินเดียเขาจะมีหลายชั้น ซึ่งตรงนี้มันก็ยังมีการ control ได้ง่ายแล้วก็ไม่เจริญจนสูงสุดมากเกินไปผู้หญิงเขาก็ยังใส่สาลีอยู่ผู้ชายก็ยังโพกหัวอยู่แต่ถือกระเป๋าแบรนด์เนมก็ไม่เป็นไร ใช่ไหมฮะแต่ของเราเนี่ยละหมดแล้วเราเป็นเกาหลีหมดแล้ว
ค่ะ ก็คือรับนวัตกรรมใหม่ๆในเรื่องของอาจจะเป็นด้วย วัตถุสิ่งของมากกว่าจิตใจ
เป็นวัตถุมากกว่าเป็นความนิยมมากกว่าเป็นสื่อมากกว่าค่ะสิ่งที่สำคัญคือสื่อของเราเนี่ยที่ปลูกฝังบางสิ่งบางอย่างที่ผิดบ้าง ละครก็มีส่วน
อืม
นะฮะ
ก็คือมีส่วนกระทบต่อสังคมเหมือนกัน
กระทบสิงหาให้ตัวร้ายมาเป็นนางเอก
อืมใช่
แทนที่จะเป็นตัวดีแล้วน่ารักซึ่งตอนนี้ละครเขาก็ปรับเปลี่ยนไปเยอะละ เป็นเรื่องสนุกสนุกอย่างคุณชายหทัยเทพจุฑาเทพเนี่ย
จุฑาเทพ
ก็น่ารัก คือมันจะต้องมีเรื่องน่ารักอยู่อย่างนี้ตลอดตลอด ทำให้สังคมดีขึ้นไม่ใช่มีเรื่อง น่ากลัวฆ่ากันตายหรือรายการเกี่ยวกับผีอย่างเงี้ยซึ่งพี่คิดว่า ผีก็อยู่ส่วนผีมนุษย์ก็อยู่ส่วนมนุษย์
สุดท้ายเลยค่ะก็คืออยากจะให้บอกสักนิดนึงว่าตัวตนจริงๆของตัวพี่เองถ้าในนิยามของตัวพี่จะให้นิยามว่าอย่างไร
นิยามตัวคนของพี่เองเนี่ยพี่คิดว่าพี่เป็นคนซึ่งต้องการชีวิตที่มีความสุขในชีวิตบั้นปลายนะฮะแล้วก็ ง่ายๆป๊อกเชลซีก็คือสัญลักษณ์แห่งความสงบสุขและ สร้างงานที่เป็นศิลปะต่างๆได้นะฮะแล้วก็ให้ความรู้ได้แล้วก็ให้คนเข้าใจว่าศาสนานี่อยู่ร่วมกันได้และเรารักกันเหมือนกันหนึ่งอันเดียวกันโดยที่ไม่ต้องแบ่งแยก
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะก็คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะก็คือพี่ป๊อกเชลซีวันนี้ทางรายการกายใจของเราค่ะต้องขอขอบคุณพี่ป๊อกมากขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ